เดี๋ยวนะพี่ อีกอันหนึ่งที่ผมข้องใจมากผมแอบมาลื้อดู โทษนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้หยาบคายเลยนะ ที่ส่วนตู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดูดน้ำมูก ไม่ใช่เหมือนของเด็กใช่ไหม
อ่านกันเต็มตาคุณผู้ชม ยาสวนทวาร
อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นด้วยเหรอ
มันเป็นยาดูดขี้มูกเดี๋ยวพี่ทำให้ดูมา
พี่มันสวนทวารถ้าผมเชื่อพี่เนี่ยชาวเน็ตด่าผมโง่เลยนะผมเชื่อพี่นะชาวเน็ตด่าผมโง่นะ
แต่พี่ว่าชาวเน็ตคงอยากเห็นนะพี่ทำให้ดู
ไม่เป็นไร
ไม่ชาวเน็ตอยากรู้มากกว่ามันของใคร
ใช่พี่รู้ไหมของใคร
ฉันรู้
ใคร
ใครที่หุ่นดีที่สุดอ่ะ
คนนั้นแหละ
ดีที่สุด
คนนั้นแหละ
มีแฟนหรือยังจ๊ะ
พี่บุ๋ม
พี่บุ๋มอะไรพี่บุ๋ม
พี่บุ๋มตีรัก
รัก
การดี ใครเป็นเจ้าของ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอดีว่าน้องตั้มเนี่ยก็มาตามหาเจ้าของ
อะไรอ่ะ
ซึ่งไม่คาดคิดเลยว่าที่จะเจอสิ่งนี้ในตู้เย็นในคอนเสิร์ตพี่ให้ดูสิ
อะไร
ยาสวนทวาร
no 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 รุ่นนี้ไม่ต้องสวนแล้ว
แล้วก็ยาระบายอ่อน
ไม่ต้องรุ่นนี้ปรุดปรัดปรุดปรัดเองแล้ว
ๆพี่ไม่ใช่แน่นอน
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ฮันนี่คือทำหน้าอย่างนี้คือไม่ใช่แน่ๆถูกไหม
เดี๋ยวไอ้นี่ทำไงอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิมันไปอยู่ในตู้เย็นคอนเสิร์ตได้ยังไงจะมีคนแปลกๆอยู่อ่ะมีพิรุธอยู่อ่ะ
ตัวเองของเราเองของเราเองของเราเอง
พี่เอามาทำอะไรครับ
ไม่หนูเข้าใจมาอย่างเงี้ยมาออกมาเวลาออกไปต่างจังหวัดหรือออกมางานอย่างเงี้ยแล้วพี่จะเครียด เขาเรียกเหมือนกับว่าตื่นเต้นแล้วก็จะถ่ายไม่ออก
ท้องผูก
ใช่เพราะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยต้องแบบว่ามียาระบายอ่อนๆเพื่อให้ช่วยก่อนที่จะแต่งเนื้อแต่งตัวเพราะเนี่ยเราจะถอดลำบากมากเลยอ่ะชุดอ่ะใช่ไหม
ทำไมเราไม่เลือกเป็นแบบผลไม้ผักอะไรไปก่อนว่าทำไมต้องมาถึงขั้น
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
หรือว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้หุ่นดีด้วยป่ะ
แน่นอนงั้นหน้าท้องจะแบนหนีแล้วคะคุณน้องดูสิ
มีเรื่องต้องคุยกับพี่ๆหน่อยผมเชื่อว่าในตู้เย็นนั้นเนี่ยจะต้องมีของพี่ๆอีกเยอะแน่เลยอ่ะชั้นเนี้ย ของพี่บุ๋มหมดเลยไหม
ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไรอะฮะ
อันนี้เนี่ยนะเวลาพี่วันไหนนะที่พี่นอนน้อยอย่างเนี้ยมาคอนเสิร์ตต้องละ1ขวดก่อนออกจากบ้านหลังอาหารเช้าให้มี energy ไงลูกและพี่ชอบที่ว่ารสชาติเขาอ่อนเหมือนน้ำอารมณ์นิดๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยและเนี่ยก็ขนมเนี่ยนะพี่ยอมรับว่าขนมก็ต้องเพื่อสุขภาพจากของหนูตุ๊กร้านกินซี่เท่านั้นนะคะคือทานก็ไม่อ้วน
ขนมก็จะดูไม่ได้อ้วนมาก
ใช่จะเป็นแบบว่าแนวแบบผลไม้อันนี้ก็พายสับปะรดยอมรับว่าพี่จะ control เรื่องอาหารการกินตลอดเวลานะคะพี่ถึงได้ยังเป๊ะอย่างเงี้ยเห็นไหมลูกเนี่ย
ดีเลยแต่สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่ง
คือ
ไม่มีอะไรในตู้เย็นเลยคือเอาของคนอื่นกิน
อิ่มจังตังอยู่ครบ
ทางเดียวกันเลยเราจะไปเสียตังค์ทำไมอันนี้ใช่ไหมของพี่อันนี่
ใช่
เล่าสิ
อร่อยนี่พี่ต้องทานอันนี้
อะไรอ่ะ
เก้าสหายใช่ไหมเก้าสหายอันเนี้ย
เรื่องของเรื่องนางเอามาจากร้านพี่
นี่ Sister
Farm ค่ะ Shop and Bistro นะคะคือพี่ฮันนี่เขาชอบมาก
แล้วพี่เออะ
แล้วของพี่เออะ
อะไรไม่มีอะไรเลยนะ
จริง
ไม่มีในตู้เย็นเลยแต่เราสามารถคือกินของทุกคนได้
ได้สบายมากชอบมากเลย
อันนี้เรื่องจริงเหรอเต็งไม่ได้อะไรมาเลยเหรอ
ไม่ได้แช่ตู้เย็นค่ะไปที่ร้านพี่สิคะของกินอร่อยมากเลย
ร้านอะไรคะ
ขับทอมโฮสค่ะชื่อ Only Friends Bangkok ค่ะ อร่อยแซ่บเวอร์
ขายของ
แต่
แล้ว